เราะมะฎอนนี้พบกับเกมโชว์ใหม่ ที่ทีมนักเรียนต้องผ่านด่านสุดโหด
ใส่ให้เต็มเหนียวเลยครับ
เต็มเหนียว
เต็มเหนียวแล้วครูแต่มันไม่โดน เฮ้ย ยังครับ
ต้องใช้ความรู้สุดหิน
ผมพอจำได้นะพ่อเป็นคนสร้างรูปเจวิตแล้วเขาก็
ชายผู้โกหกและอ้างตัวเป็นพระเจ้าในวันสิ้นโลกครับ
ดัจญานครับ
สำนักคิดทางนิติศาสตร์อิสลามซึ่งมีระเบียบวิธีวินิจฉัยข้อบัญญัติแห่งกฎหมายอิสลามจากแหล่งที่มาต่างๆครับ วันสิ้นสุดของการถือศีลอดในเดือนเราะมะฎอนครับ
ฮะ
เพื่อพิชิตภารกิจช่วยครู
ดีใจครับ อายองเยเล่น
อยากจะบอกว่าเริ่มเถอะครับ
โอ้โห ขอให้ภารกิจลุล่วงไปด้วยเร็วนะครับ
กับรายการท้าให้รู้ช่วยครูด้วย
เอาเลยหนึ่งสองสาม
เออฮึบไปเลยฮึบไปเลย
เจอเลยน่ะ
เจอใคร
เจอนี่อ่ะ
โอเค
ออกอากาศทุกวันเสาร์และอาทิตย์เวลา แปดโมงเช้าตลอดเดือนเราะมะฎอนนี้ทาง White Channel
เนี่ยเนี่ยเนี่ยขีดมาขนาดนี้ต้องรู้แล้ว
สายชาร์จแบต
อย่าลืมติดตามรายการท้าให้รู้ช่วยครูด้วยนะครับ